สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 แนวทางแรกจะเป็นข้อมูลบนของแอดรุ่งธรรม หรือว่าแอดธีรยุทธทุกท่าน งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์ผมไม่ได้ลงให้นะครับ งวดใหม่จะอยู่ในส่วนด้านล่าง สูตรที่คำนวณได้ก็คือ 50 กับ 9 มัดกันได้ 2 ชุด 09 กับ 59 นะครับ 09 กับ 59 แนวทางของแอดรุ่งธรรม วันนี้ข้อมูลด้านบนทุกท่าน มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลด้านล่าง ข้อมูลด้านล่างของอาจารย์งวดก่อนผมก็ไม่ได้ลงให้นะครับ สำหรับงวดใหม่ อยู่ในส่วนตรงนี้ สูตรของอาจารย์คำนวณได้ 62 กับ 896 มัดกันได้ทั้งหมด 6 ชุดนะครับ มี 68 69 66 28 29 26 อาจารย์เน้นมาให้เพิ่มเติม 4 ชุดนะครับ ก็คือ 68 69 28 กับ 29 แล้วก็ติดดาวมาเพิ่มเติม 2 ชุดนะครับ ก็คือ 68 กับ 69 ด้านล่างแนวทาง 10 ล่างคงที่นะครับ อาจารย์คำนวณได้ 02 35 68 มาต่อกันที่แนวทางเด่นล่างระยะสั้นนะครับ ทดลองสูตร เลขเด่นตัวเดียวของแอดชวโรจน์ สำหรับงวดใหม่นะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลข 8 ทุกท่าน ได้เลข 8 นะครับ แนวทางทดลองเด่นล่างระยะสั้น ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดชวโรจน์นะครับ ใบนี้เป็นแนวทางเด่นล่างคงที่ เลขเด่นแบบ 4 ตัวนะครับ ก็คือ 25 68 ทุกท่าน เลขเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 25 68 งวดที่ผ่านมาก็จะมีเลข 6 นะครับ เข้าหลักหน่วย หวยออก 06 นะครับ ตามนี้ทุกท่านก็หาอีกตัวหนึ่งมาใส่นะครับ มาต่อกันที่แนวทางเด่นล่างปักเทียนชัยนะครับ ของแอดอภิโชค ใครรอใครตาม ใครถามหาอาจารย์ใจดีให้มาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์ก็เข้าอยู่นะครับ มีเลข 6 หวยออก 06 นะครับ สำหรับงวดใหม่อยู่ด้านล่างสุด อาจารย์คำนวณได้ 01569 ทุกท่าน 01569 เด่นสุดของอาจารย์ก็เห็นจะเป็น 019 นะครับ แนวทางเด่นล่างปักเทียนชัยของแอดอภิโชค มาต่อกันที่ชุดสรุป 2 ตัวด้านล่างนะครับ ของแอดมิด อาจารย์สรุปมาให้ทั้งหมด 6 ชุดนะครับ มี 09 01 05 07 59 แล้วก็ 57 ทุกท่าน ตามนี้นะครับ ชุดสรุปด้านล่าง ใช้เพื่อเป็นแนวทางทุกท่านพิจารณาก่อนนำไปใช้ อีกหนึ่งข้อมูลของแอดมิดนะครับ จะเป็นข้อมูลชุดตัด 3 ตัว อาจารย์ตัดมาให้ 5 ชุดด้วยกัน มี 805 802 502 202 แล้วก็ 252 นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงแนวทางนะครับ พิจารณาก่อนนำไปใช้ ถัดมาจะเป็นข้อมูลชุด 2 ตัวด้านบนของ SSB งวดที่ผ่านมาใบตรงกลาง แนวทางของอาจารย์ปรากฏว่าคำนวณหลุดไปนะครับ ไม่มี 92 งวดก่อนหน้านั้นมี 52 ตรงๆนะครับ งวดที่ออก 352 20 สองงวดหลังสุดมีเข้ามีหลุด งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ จัดไปทุกท่าน ข้อมูล 2 ตัวด้านบนที่อาจารย์คำนวณได้ก็ตามที่เห็น ต่อมาจะเป็นข้อมูลด้านบนนะครับของแอดมินอุ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 9 ตัวเดียวนะครับ 9 ตัวเดียว แล้วก็ 2 ตัวชุดเดียวได้ 49 3 ตัวก็อยู่ด้านล่างนะครับ คำนวณได้ทั้งหมด 8 ชุดด้วยกัน ข้อมูลบนของแอดมินอุทุกท่าน วันที่ 1 เดือน 7 ปี 68 มาต่อกันที่แนวทางของแอดมะยมแดงนำโชค ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 0 ทุกท่าน 2 ตัวก็จะมี 20 40 50 ชอบส่วนตัวก็คือ 30 สำหรับแนวทางชุด 3 ตัวอยู่ด้านล่างนะครับ ให้มาเป็นแนวทาง 3 ชุด ก็จะมี 530 540 แล้วก็ 550 มาต่อกันที่แนวทางของท่านคุณหญิงงามใจนะครับ ท่านคุณหญิงงามใจตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้9ตัวเดียว 2ตัว 3ตัวอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็2ตัวชุดเดียวก็คือ90แล้วก็3ตัวของอาจารย์ตรงนี้2ชุด ให้590กับ057มาทุกท่าน590กับ057แนวทางของคุณหญิงงามใจ มาต่อชุดสรุปสายเหนือ ของแอดเอกเมืองย่ากันทุกท่านงวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย ข้อมูลสรุปด้านบนของอาจารย์หลุดนะครับ มี1ชุดหลุดลงไปล่างนั่นก็คือ60ทุกท่าน ลงไปล่างไปเป็นตัวกลับนะครับหวยออก06สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับวันที่1เดือน7ตัวเด่นอยู่ด้านล่างสุดนะครับ แอดมินขอไปแอดเอกคำนวณได้เลข2ตัวเดียว ตรงนี้นะครับตัวเด่นได้เลข2สำหรับชุด3ตัวชุดเด่นนะครับได้120ชุดรองได้620กับ623สำหรับข้อมูลชุด2ตัวนะครับ ชุดเด่นของอาจารย์ก็คือ20ชุดรอง23 70แล้วก็73ทุกท่าน ตามนี้นะครับข้อมูลสรุปด้านบนของแอดเอกเมืองย่า ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดหมาน้อยคอยรักงวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์หลุดไปทุกท่าน ไม่มี392ไม่มี06สำหรับงวดใหม่นะครับใบฝั่งทางขวามือ จัดไปทุกท่าน3ตัวของอาจารย์คำนวณได้484 485 494 495 2ตัวด้านบน ชุดเน้น9495ชุดรอง8485แล้วก็สรุปด้านล่าง ชุดเน้น7585ชุดรอง7686แล้วก็เน้นหนักๆแข็งๆของอาจารย์ได้75ชุดเดียวใจมักก็จัดไปโลด แนวทางของแอดหมาน้อยคอยรักนะครับ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางโครงสร้าง2ตัวเหนือใต้ชุดเต็มของแอดคม งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มี29ทุกท่านมี29ทางเดินเลขของอาจารย์4งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนตรงกลาง แนวทางของอาจารย์ที่คำนวณได้ก็ตามที่เห็นนะครับใครชอบก็แคปหน้าจอไปต่อยอดดึงชุดเด่นเอา ต่อมาก็จะเป็นใบสรุปแต้มเด่นแต้มรองของอาจารย์ แต้ม 3 ตัวนะครับ แต้มเด่นคำนวณได้ 468 แต้มรองได้ 905 แต้ม 2 ตัวด้านบน แต้มเด่นได้ 134 แต้มรองได้ 807 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางแต้มล่าง แต้มเด่นได้ 139 แต้มรองได้ 802 มาต่อกันที่แนวทาง 3 ตัวชุดเต็มของอาจารย์นะครับ ใครรอแนวทางเลขตารางมาแล้วทุกท่าน งวดที่ผ่านมาเลขตารางแอดคม มาครบทั้งด้านบนด้านล่างเลยนะครับ ก็จะมี 29630 นะครับ หวยออก 39206 งวดใหม่ทุกท่านอยู่ล็อกตรงกลาง สูตรคำนวณของอาจารย์แถวบนได้ 30 ตรงกลางได้ 761 ข้างล่างได้ 85 นะครับ รวมตัวเลขก็จะมี 30 761 แล้วก็ 85 เลขตารางแอดคม ปิดท้ายกันที่เลขดับของอาจารย์ธนกรนะครับ ไม่ได้เจอนานเลยทุกท่าน งวดนี้เจอก็ขออนุญาตนำมาฝากผู้ชมนะครับ ใบนี้ดับล่าง 32 ชุดครับ วันที่ 1 เดือน 7 ปี 68 มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางดับบน 32 ชุด แนวทางของอาจารย์ธนกร ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ